ดีต้องขอชื่นชม พ่อค้าโรตีสายไหมใจสู้นะคะ ที่เขาดึงกลยุทธ์สร้างยอดขายด้วยการแต่งหญิงเรียกลูกค้า ที่มาที่ไปของแนวคิดนี้เขาต้องทำแบบนี้คุณผู้ชมคะ เพราะว่าอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยมาอุดหนุนเยอะๆ ต้องหารายได้เลี้ยงดูลูกๆ และคุณแม่ที่กำลังพิการนั่นเองค่ะ
โรตีครับ
สีสันสดใสสะดุดตามาแต่ไกลเลยนะคะ กับสีเสื้อแล้วก็ลีลาการขายของพ่อค้าโรตีสายไหม ที่ดึงจุดเด่นด้านการแต่งตัวเป็นผู้หญิงออกมาเรียกลูกค้า
ไม่ซื้อห้าสิบแถม
อยู่ที่บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อบ่อไร่จังหวัดตราด
นี่เราแถมขนาดเยอะไอ้คนนั้นซื้อยี่สิบบาทแถมไม่ได้
จนกลายเป็นภาพชินตาของผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วล่ะค่ะ
ตัวตัวราคาเหมือนเดิมสิบบาทโอ้โห
ถ้าคุณผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยคงคุ้นหน้าพ่อค้าคนนี้อยู่ไม่น้อยจำได้ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะก็เคยสร้างจุดขายด้วยการโชว์ลูกคอร้องเพลงเรียกลูกค้ามาแล้วด้วยนับได้ว่าเป็นพ่อค้าใจสู้ที่รู้จักดึงความสามารถและความถนัดของตัวเองมาต่อยอดเป็นจุดขาย หลายคนสงสัยนะคะว่าแล้วอะไรคือแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้พ่อค้าคนนี้
เสื้อผ้านี่เอาได้มาไงครับเนี่ย
ลุกขึ้นมาดึงจุดเด่นกระตุ้นยอดขายด้วยวิธีนี้
ก็ เพื่อนๆมัน เห็นผมแต่งครับมันก็เลยเอามาให้ครับ
ไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ
เอามาฝากหลายตัวครับ
ขายโรตีสายไหมแบบเนี้ยฮะ
อ๋อ มันเป็นเทรนครับค้าขายครับ เพราะช่วง เราขายมาสามสิบปีแล้ว มันก็ยังนิ่งๆอยู่เราก็เลยหันมาเปลี่ยน แบบใหม่ครับ ให้มันมีแบบใครเห็นแล้วจะสนใจครับ เพราะเราต้องดูแลแม่พิการ ตอนนี้ค่าใช้จ่ายเยอะมาก เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี แต่ราคาเราโรตีเรายังขายสิบบาทเหมือนเดิม ปริมาณเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต้องเลี้ยงลูกอีกสองคนนะครับ เรียนมนะครับ
คุณพงศักดิ์นะคะ หรือว่าชื่อเล่นก็คือพี่ช้างอ่ะ พี่ช้างอะค่ะก็บอกด้วยนะคะว่าไม่สนใจนะว่าใครจะมองเขายังไง ขอแค่ทำงานสุจริตเลี้ยงดูครอบครัวได้ก็พอ แม้ได้กำไรเพียงวันละน้อยนิดก็หยุดขายไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปอะค่ะ ต้องเลี้ยงดูคุณแม่ที่พิการ แล้วก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงดูลูกๆให้ไปโรงเรียนแบบวันต่อวันโดยหวังว่าการแต่งตัวเช่นนี้เนี่ยจะสามารถดึงดูดลูกค้าให้มาอุดหนุนโรตีสายไหมให้หมดทุกวันก็พอแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวชีวิตของพ่อค้าสู้ชีวิตยอดกตัญญูเห็นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันมาอุดหนุนพ่อค้าใจสู้ยอดกตัญญูแบบนี้เยอะๆกันนะคะคุณผู้ชม ไปอุดหนุนโรตีสายไหมได้เลยนะคะ ที่บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อบ่อไร่พิกัดอยู่ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด ที่นี่เขาขายโรตีสายไหมถุงละสิบบาท
เสื้อผ้านี่เอาได้มาไงครับเนี่ย
ก็
เท่านั้น แล้วก็คุณพงศักดิ์บอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
เพื่อนๆมัน เห็นผมแต่งครับมันก็เลยเอามาให้ครับ เอามาฝากหลายตัวครับ
ซื้อห้าสิบบาทแถมฟรี
เอามาฝากหลายคนครับคนนี้เพื่อนก็เห็นใจครับ
อีกหนึ่งถุงด้วยค่ะเห็นแบบนี้แล้วต
ครับ
้องรีบเข้าไปอุดหนุน
แล้วเราขายอยู่แถวไหนนะ
ขายอยู่หน้าศาลเจ้าพ่อบ่อไร่เนาะนี่ก็ทำไว้งั้นนะเผื่อบางทีเขามาจากตราดเขามาจากตราดแล้วก็
แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ